วันนี้ผึ้งจะพามาทำความรู้จักกับรถยนต์โซนของคนขับนะคะ จะบอกว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นรถแต่ละคันก็คือความแตกต่างของการวางระบบต่างๆจะไม่เหมือนกัน สมมุติรถคันนี้พวงมาลัยนะคะ เวลาเราจับเนี่ยเราจะจับประมาณนี้ เลขเกือบเลขสิบนะคะ กับเลขสามใช่ไหมเกือบเลขสามตรงนี้ ถ้าเป็นเข็มนาฬิกา นี่ก็คือการจับพวงมาลัยนะคะ เราจะไม่จับต่ำจะไม่จับสูง เวลาขับเราจะจับอยู่ประมาณนี้สำหรับการบังคับของรถคันนี้ รถแต่ละคันนะคะ มันก็จะมีการบังคับแล้วแต่เลยว่าจะออกแบบมาแบบไหน เดี๋ยวผึ้งพามาดูรายละเอียดต่อไป ทางซ้ายและทางขวา เวลาจะบีบแตร รถทุกคันเนี่ยจะมีแตรตรงกลางพวงมาลัย เห็นไหม ตรงนี้นะคะ กลางพวงมาลัย ถ้าดูก็คือสัญลักษณ์จะมีรูปแตรเล็กๆอยู่ รถทุกคันนะบีบก็กืดหนักๆไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีปุ่มต่างๆ อยู่ซ้ายและขวา อันนี้ก็คือค่อยดูเพิ่มกัน แตรอยู่กลางพวงมาลัย การบังคับปุ่มคอนโซลต่างๆ ปัจจุบันนี้สร้างให้อยู่ติดมือนะคะ กดตรงนู้นตรงนี้อะไรก็ว่าไป ในเยอรมนีนั้นเราขับชิดเลนขวา เพราะฉะนั้นไฟเลี้ยวค่ะ มันจะอยู่ทางซ้ายค่ะนะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยแม้เพิ่งตบขึ้น มันก็จะเป็นไฟเลี้ยวขวา ต่อมาตบลง ก็ปิด ถ้าตบลง ก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะแล้วก็ตบขึ้น ที่ปัดกันฝนมักจะอยู่ในอันเดียวกัน อันนี้คือการเปิดเห็นไหม เปิดระดับเพิ่มไปอีก เพิ่มอีก อ่ะ อันนี้คือการเปิดแล้วก็ปิดที่ปัดกันฝน แล้วก็จะมีปุ่มต่างๆ ซึ่งแล้วแต่รถเลยนะคะว่าปุ่มอะไร มองเห็นไหม โอเค รถของเรามันจะมีหน้าปัดอยู่สองหน้าปัด พื้นฐานเลยนะคะ ก็จะมีหน้าปัดที่แสดงถึงความเร็วที่เราใช้ปัจจุบันนะคะ ว่าเราใช้ความเร็วเท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ความเร็วเป็นศูนย์ รถไม่มีการเคลื่อนไหว ส่วนทางขวาจะเป็นรอบเครื่องนะคะ จะเป็นรอบเครื่อง รอบเครื่อง หนึ่งพัน สองพัน สามพัน เวลาที่เรายิ่งใช้แรงรถเท่าไหร่ รอบเครื่องก็จะสูงขึ้นตามปกติ รถมันก็จะมีทั้งรถที่เติมน้ำมันอย่างเดียว หรือเป็นชาร์จไฟอย่างเดียวหรือไฮบริดต่างๆ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราผึ้งจะพาไปดูความแตกต่างแต่ละอันนะคะอ่ะ เกียร์ค่ะ เกียร์เนี่ย แต่ก่อนมันจะอยู่ตรงที่จับทางขวาใช่ไหม แต่ปัจจุบันนี้เกียร์นะคะ โดยเฉพาะรถบัสรถ ขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย ที่พื้นที่กลางรถเขาจะไม่ใช้ละ เขาจะไว้ที่มือค่ะ เกียร์นะคะ มันจะอยู่ที่มือ อย่างเช่นของผึ้งรถคันนี้ก็คือเป็นเกียร์ออโต้ ตัว L ก็หมายถึงถอยหลัง ตัว N เป็นเกียร์ว่าง ตัว D เดินหน้า ตัว P จอด ตัว L ก็แค่พาขึ้นนะคะ ตบขึ้นนะ ตบขึ้นจะได้ตัว L ก็คือถอยหลัง ให้อยู่ตรงกลาง นะมันจะมีข้างบนกลางแล้วก็ล่าง ถ้าอยู่ตรงกลางก็คือเกียร์ว่าง ถ้าตบลงสุดก็เป็นเกียร์เดินหน้า แต่ตบตอนนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าจอดอยู่นะคะส่วนถ้าจะใส่ตัว P สังเกตลูกศรค่ะ นะคะลูกศรเนี่ยบอกว่าให้กดไปทางนี้ ก็แปลว่ากดตัวนี้ค่ะ จะได้ตัว P ก็คือ park จอดรถนั่นเอง มีอะไรอีกไหมที่ควรจะแนะนำตอนนี้ก็ประมาณเท่านี้ค่ะว่าพวงมาลัยของเรานั้นจะมีอะไรบ้าง ส่วน เมนูต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูคลิปต่อไปจ้า อ่ะ เบรกคันเร่ง อยู่ที่ขาเหมือนกันเลยค่ะ การวางไม่รู้จะเห็นไหม ผึ้งขยับถอยหลังก่อนนะ โอเค ขาของเรานะคะ เนี่ย so นะคะ เวลาที่เกียร์ออโต้เหมือนเดิมเลย เบรก คันเร่ง เบรก คันเร่งนะคะ ถ้าเป็นเกียร์กระปุกเนี่ย มันก็จะมีคลัตช์เข้ามาด้วยใช่ไหมคะ คลัตช์เบรก คันเร่ง คลัตช์เบรก คันเร่งนะคะ แต่อันเนี้ยเนื่องจากว่าเป็นเกียร์ออโต้ ดังนั้นเนี่ยขาซ้ายสุดไม่ใช้ค่ะ ขาซ้ายสุดเนี่ยจะมีที่วางให้ แล้วก็จะใช้แต่ขาขวาในการบังคับรถ เบรก คันเร่ง เบรก คันเร่ง ถ้าเป็นเกียร์กระปุกก็ใช้ทั้งสองขาเลย คลัตช์ เบรก คันเร่ง สลับไปมานะคะ โอเค อันนี้ก็คือจะบอกว่ามันก็เหมือนกัน เบรกมือรถ คันนี้ก็ จะไม่ใช่เบรกที่ดึงที่มือแล้วนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ ตัวเบรกมือก็คือตัว P ดึงเบรกมือ อันนี้ก็คือปุ่มไฟ เดี๋ยวผึ้งพามาดูเหมือนเดิม โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ศึกษารถในขั้นพื้นฐาน ก่อนจะออกตัวก็อย่าลืม ตั้งกระจกหลัง ให้มองเห็นประมาณนั้นเลยนะคะ เหมาะกับคนขับนะ ที่นั่งต้องตั้งขยับเข้าไปอีก เอาให้ขาเราถึงเหยียบข้างล่างได้นะคะ แล้วก็นั่งได้เป็นท่าประมาณ สี่สิบห้า องศา เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบห้า องศา เก้าสิบ องศา นั่งแบบสบายๆ พุงจะได้ พุงไม่ต้องชิดมากนะ ดูระดับที่ตัวเองถนัด กระจกเนี่ยต้องตั้งให้เห็นประมาณนั้นเลยนะคะ เห็นตัวรถประมาณนี้ เห็นพื้นด้วยนะคะ เห็นซ้ายเห็นขวา ส่วนกระจกขวาก็คือต้องตั้งให้เห็น ตั้งให้เห็นตัวรถด้วยนะคะ อันนี้คือตำแหน่งที่คนขับนะ ผึ้งก็จะเห็นอยู่นะคะ มุมอับต่างๆก็ใช้การที่เราต้องโยกนั่นเอง โยกไปโยกมา อันนี้ก็คือที่สำคัญสำคัญที่เราควรจะรู้ในรถยนต์เบื้องต้น